อืมสีน่ากินมาก
ส้มตำร้านนี้ต้องลองนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ ผมชอบมากตำไทยปูนะครับ ร้านนี้อร่อยสุดๆ
โอเค
ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไม่เอาจ้ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำร้านไก่ย่างส้มตำนะครับ พิกัดสามแยกวังน้อยนะครับ อ่า ร้านนี้ส้มตำอร่อยมากนะ ขอบอกว่ามีทีเด็ดนะครับ น้ำจิ้มไก่รสชาติดีมากนะครับ ไก่เป็นตัวใหญ่ๆก็ตัวละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะครับ อ่า ส่วนไส้นะครับ ไม้ละสิบบาท ถ้าตีนย่างก็ไม้ละยี่สิบนะครับ ครับผมก็ได้อุดหนุนมาทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งตีนทั้งไส้ทั้งคอนะครับ แล้วก็ส้มตำไทย ส้มตำไทยนี่ไทยปูนะครับ สามสิบบาทครกหนึ่งครับ หาทานยากแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ผมก็ซื้อมาทั้งหมดในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ มื้อนี้นะครับ
โอ้ยตำน่ากินแท้ <laughs>
อันนี้ข้าวเหนียวอีกสอง อันนี้รวมกันเลยครับ ต้องแข่งอะไรครับ เลย
ขายดีมากร้านนี้
ข้าวเหนียวเพิ่มอีกสอง
ดูครบ ไม่ต้องติดแม่ค้าครับ ให้
ข้าวเหนียวเพิ่ม
ติดโอ้ยสวย วันนั้นมาไม่ได้กิน
อืมคนเยอะใช่ไหมโอ้ยเนาะ
คนเยอะ <laughs> รอไม่ไหวอะ
ใช่
ร้านนี้อร่อยมาก
ก็โอ้โห
คิวยาวแล้วครับ
ใช่โอ้ตาย
ถ้ามาช่วงใกล้เที่ยงนี่ไม่ต้องกลัวเลยไม่ได้กินแน่นอน
จ้ะ
<laughs> ขายดีมากครับ มีทุกอย่างเลย
สองร้อยห้าสิบ
ไก่เราย่างแบบบ้านๆนะ ปลาร้าก็ ต้มเอง
อะไร อันนี้นะคะ
ใช่ครับ ชุดนั้นเลยครับ โอ้ยน่ากิน แนะนำร้านนี้ ถ้ามา เที่ยงไม่ได้กินแน่นอน <laughs> คนเยอะ รอบนั้นมาเที่ยงก็ไม่ได้กินนะ คิวยาว ชอบร้านนี้ย่างไก่ไม่ใส่สีครับ บ้านๆเลยนะ ส้มตำมาแล้ว
เยอะมากนะครับ สามสิบ บาทหากินที่ไหนได้ครับ มาเลยร้านนี้ครับ แซ่บด้วยครับ อร่อยสุดๆ
โอเค ข้าวเหนียวไม่เอาจ้ะ ตีนสุกไหมครับ ไก่ย่างวันละกี่ตัวพี่
เดี๋ยวนี้ก็สี่สิบห้าสิบครับ
โอ้ขายดีอยู่
เทศกาลก็ เยอะอยู่นี่
อันนี้อะไรมันอ่ะพี่
อันนี้มันขืนครับ
อ๋อคืน
ครับ
ไม่ไส้มัน
ครับ
อืม ย่างแบบบ้านๆเลยน่ากินนะ แล้วเอาตีนสองไม้เนี่ยครับ
เป็นสองแล้วก็อันนี้ไหมครับ
จ้ะ อันนั้นสอง
สองนี่เอาไหม
คอมัน
ครับ
ครับ วันนี้เรามากินตีนมากครับ โอ้น่ากินน่ากิน ย่างแต่กี่โมงครับพี่
ตีห้าครับ
ตีห้าย่างแล้วครับโอ้โห
ถ้ามาสาย ก็ หกโมงห้าโมงตีห้าครึ่ง
แล้วขายหมดกี่โมงพี่
บ่ายครับ บ่ายสอง
บ่ายก็หมดแล้ว
บ่ายสองบ่ายสามแล้วแต่
อ๋อครับ
หมดเร็วก็กลับเร็ว
<laughs> ครับ ร้านส้มตำครับโอ้คนเยอะมาก
ฝากติดตามช่องสัพเพเหระนะจ๊ะด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปต่อไปเจอกันใหม่ สวัสดีครับ